ไม้ยูคานะครับเนาะ ที่เขาสับแล้วเขาบดแล้วนะครับ มาลงท่าเรือครับ ซุมนี่ก็ทอยไปลงเรือ ซุม 10 ล้อนี่ทอยไปลงเรือ ทอยเบิดคืนฮอดแจ้ง เก็บผ้าใบแล้วก็รอลงครับ ซุมพุ้นบ่ทันเก็บผ้าใบอยู่ ก็รอลงครับผม รอคิว เห็นพวกรถเขาทอยไปลงเรือ ต้องคลุมผ้าใบเด้อครับ บ่คลุมบ่ได้ มันสิไปเหี่ยใส่หนทางเขา เอาเป็นผ้ากระสอบครับ มีพนักงานคลุมต่างหาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คราวเดียวก็แล้ว ซุมนี้ก็เขาเรียกมาก็สิมาเก็บผ้าใบอยู่นี่ แล้วก็ไปลงอยู่ทางพุ้น ตามคิวไปเรื่อยครับ จั่งซี้แหละ เบิดคืนฮอดแจ้ง บ่มีได้พักได้หยุดได้หย่อนดอก เบิดคืนฮอดแจ้ง บ่ว่าไม้สิมาแต่ไสก็ต้องมารวมอยู่นี่ครับ ท่าเรือครับ มาจากจังหวัดใดก็ต้องมานี่เบิด ช่วงนี้ไปลาวบ่ได้ครับ ลาวน้ำมันท่วม ก็เลยมารวมกันอยู่นี่เบิด ลาวน้ำท่วม